เคน นี่เป็นหนึ่งใน NPC ของนายหรือเปล่า หรือว่าเป็นเด็กใหม่อะ เพราะถ้าเป็นเด็กใหม่จริงๆแล้วก็ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแสดงทุกอย่างใหม่หมดนะสิ ลองคว้าๆดึงๆเดี๋ยวมันก็ได้เองแหละ พวกเราเคยลองแล้ว ไม่ได้ พวกเราติดอยู่ที่นี่มาเป็นปีแล้ว ดูอย่างเจ้าคิงเกอร์นะสิเขาติดมานานกว่าพวกเราอีกอะ เพราะงี้ไงเขาถึงได้เป็นบ้าน่ะ <laughs> แล้วแต่นายเลยเพื่อน นี่เคนแล้วเรามีการผจญภัยสำหรับเด็กใหม่หรือเปล่าล่ะ หรืออะไรอย่างงี้ไหม ทางออกอะไรของนาย ฉันพนันนะว่าถ้าทางออกมันมีจริงๆอ่ะพวกเราคงไปนานแล้ว ฉันพูดไปเมื่อ5 นาทีที่แล้วนะ โอ้ไม่พวกมันฆ่าซูโบ ช่างมันเถอะมีใครกินข้าวไหม มันแปลว่าเธอกำลังจะเป็นบ้าไงแหละเพื่อน <laughs> นายยังคิดว่ามันเป็นความฝันอยู่เลยอ่ะ ฉันก็ยังโอเคดีตราบใดที่มันยังมีเรื่องตลกตลกเกิดขึ้นอยู่อะนะ โอเคฉันพอแล้วกับเรื่องพวกนี้ เธอ ฉัน แล้วก็ผมนี่ จะไปหาคอฟโม ส่วนไอเด็กขี้แยแล้วก็คูฮ่าร่วมมือกันจัดการกับสถานการณ์ของซูโบก็แล้วกัน แน่นอนสิ เพราะทั้งสองคนเป็นตัวละครที่มีจิตใจมั่นคงและมีความสามารถมากที่สุดเลยนะเมื่อร่วมมือกันไปเถอะพวกไปตามหาคอฟโมกัน โอ้ขอบคุณพระเจ้า นี่คือความฝันใช่ไหมผมนี่ ไม่ต้องห่วงนะเพื่อน ฉันมีกุญแจห้องของเขาอยู่นะ น่าฉันมีกุญแจอยู่ทุกที่แล้วนะ ส่วนห้องของเธอก็ยังโอเคนะ ช่างมันเถอะนะ วันนี้ฉันอาจจะลืมของไว้ในห้องของเธอนะ ถ้าเจอก็บอกฉันด้วยนะ เธอคงไม่ได้กลัวแมลงสาบใช่ไหมล่ะ ไม่เอานะบางทีฉันอาจจะแค่พูดเล่นเองก็ได้นะ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ไม่รู้ โอ้ฉันกำลังตามหานี่อยู่เลยอ่ะ ขอบคุณที่เก็บมันไว้ให้นะเพื่อน ฉันขอไปก่อนแล้วกันนะ <sighs> ว่าไงพวก สบายดีเปล่า โอ้เยี่ยมเลย โอ้เขากำลังตื่นเต้นสุดๆไปเลยแหละ จริงนะ ฉันไม่เคยเห็นเขามีความสุขขนาดนี้มาก่อนเลยอะ แล้วก็เขาฝากให้ฉันเอานี่มาให้พวกนายด้วยแหละ โอ้ เป็นนายเองสินะ นายรู้อะไรไหมนายควรจะมาขอความยินยอมจากฉันก่อนนะ ก่อนที่จะให้ฉันเห็นอะไรที่มันน่าขยะแขยงอย่างนี้ขอโทษนะซูโบ ตอนนี้ฉันไม่อยากจะช่วยนายแล้วอ่ะ น่าเขาสบายดีอ่ะ นี่มันแปลกแล้วก็โง่มากเลยอ่ะ ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อผจญภัยหรืออะไรก็ตามนะ นั่นไงคอฟโมน่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกเขาสบายดี Lady first อ้าวไม่อ่ะฉันแค่โม้เฉยๆ เงียบๆหน่อยสิ ฉันกำลังฟังเสียงบันไดเลื่อน ถ้าฉันเดาแล้วก็นะ เธอคงพึ่งพากิงเกอร์ไม่ได้เลยซ้ำ โอ้ช่างมันเถอะ ฉันกำลังหิวอยู่พอดีเลยอะโอ้ไม่เอาน่านายเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านโลกดิจิตอลแต่เมื่อไหร่เนี่ย